สำหรับมือใหม่นะคะ วิธีการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นค่ะ มาดูกันได้เลย เมื่อเราเปิดเข้ามาที่แอป kinemaster นะคะ เราจะเห็นโปรเจกต์เก่าๆค่ะสำหรับใครที่เคยทำโปรเจกต์ไว้แล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นอยู่ด้านขวานี่ค่ะ ตรงนี้เราสามารถกดแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ลบไฟล์ต้นฉบับทิ้งนะคะ แต่ถ้าลบไฟล์ต้นฉบับทิ้งไปแล้วกดเข้าไปก็จะมองไม่เห็นค่ะ แต่สำหรับในคลิปนี้นะคะ เล็กจะมาแนะนำวิธีการนำไฟล์วิดีโอเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะคะ เพื่อที่จะตัดต่อแล้วก็ใส่เสียงเพลงได้ค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก่อนนะคะ ด้วยการกดเข้าไปตรงตัวบวกค่ะ กลมๆเห็นไหมคะ ตัวบวกนั่นแหละค่ะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกอัตราส่วนหน้าจอค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วถ้าเราทำเพื่อที่จะอัพวิดีโอขึ้น YouTube นะคะ เราก็เลือกที่ 16:9 ค่ะ เป็นแนวนอน ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะคะ เราก็เลือกที่ 1:1 หรือว่า 9:16 ก็ได้ค่ะสำหรับ Facebook แล้วก็ TikTok ก็ได้นะคะ หรือว่า IG ค่ะ ในที่นี้อเล็กจะเลือกเป็น 16:9 นะคะ กดเข้าไปที่ 16:9 เลยค่ะ พอเปิดมาหน้านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกไฟล์วิดีโอเข้าไปได้เลย หรือว่าเราจะใส่พื้นหลังก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูตรงพื้นหลังกันค่ะ ก็จะมีพื้นหลังเป็นสีให้เราเลือกขึ้นมานะคะ ในที่นี้อเล็กจะลองเลือกเป็นสีดำให้ดูค่ะ กดเข้าไปตรงสีดำนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดที่เครื่องหมายถูกมุมขวาบนค่ะ เห็นไหมคะ พื้นหลังสีดำก็เข้ามาแล้ว พอกดเข้าไปจะเป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาค่ะ ตรงเส้นไทม์ไลน์สีแดงๆนะคะ ด้านล่าง เราสามารถใช้นิ้วค่ะ แล้วก็กดค้างแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังได้นะคะ เห็นไหมคะ เลื่อนมาด้านหลังได้สำหรับพื้นหลังสีดำนี่นะคะ เปลี่ยนสีได้ค่ะ ด้วยการกดเข้าไปนะคะ ให้เป็นกรอบสีเหลืองค่ะ แล้วก็ดูด้านบนนะคะ ที่เป็นกล่องสีดำๆนั่นแหละค่ะ กล่องสีนะคะ เราก็กดเข้าไปจะมีสีให้เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะเลือกตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ สีก็จะเปลี่ยนไป เลือกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สามารถปรับสีได้นะคะ เมื่อเราเลือกสีได้แล้วเราก็กดถูกไปค่ะ สมมติว่าอเล็กจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็กดไป เห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ จะนำไฟล์วิดีโอเข้ามาค่ะ แล้วก็เลื่อนมานะคะ ให้จุดเริ่มต้นของไฟล์วิดีโอที่เราจะนำเข้ามาเนี่ย อยู่ตรงเส้นสีแดงค่ะ เลือกมีเดียด้านบนนะคะ ในวงล้อกลมๆนั่นแหละค่ะ กดเข้าไป เขาก็จะมาเปิด Media Browser ให้เราค่ะ คราวนี้ไฟล์วิดีโอของเพื่อนอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ไปกดเลือกเข้ามาได้เลยค่ะ ทีนี้เล็กจะเลือกมาเป็นตัวอย่างสักหนึ่งไฟล์วิดีโอนะคะ กดเลือกไปค่ะ พอไฟล์วิดีโอวิ่งเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กดตรงถูกไปเลย เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าฉันจะเอาไฟล์นี้แหละ กดถูกไป จะเห็นว่าไฟล์เนี่ยมันจะเด้งมาตรงท้ายคลิปนะคะ เราสามารถที่จะใช้นิ้วจิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็ลากมาด้านหลังอย่างนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะไปด้านหน้าของไฟล์วิดีโอ หรือไม่นะคะ ถ้ามันเข้ามาแล้วอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ถ้าไฟล์วิดีโอเรายาวเราก็สามารถที่จะหดใช้2นิ้วคีบแล้วก็หดเข้ามาได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งด้วยการกดค้างไว้ค่ะ มุมซ้ายล่างเห็นไหมคะ กดค้างไว้ เขาก็จะขึ้น pop-up มาอีกค่ะ บอกว่าย้ายไปจุดก่อนหน้า ย้ายไปจุดเริ่มต้น ย้ายไปจุดสิ้นสุด แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ เราจะย้ายไปที่จุดเริ่มต้นค่ะ กดเข้าไปค่ะ ย้ายไปจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วสังเกตดูดีๆว่าไฟล์วิดีโอนี้มันจะกระเด้งไปด้านหน้าเลยค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ก็เด้งมาด้านหน้าแล้ว ก็สามารถที่จะเลือกค่ะว่าเราจะทำงานกับตำแหน่งไฟล์ตรงไหนนะคะ จะตัดออกหรือว่าจะลบทิ้งนะคะ เราก็เลือกตำแหน่งค่ะ เราก็ลอง play เล่นดูก่อนค่ะ ว่าเราจะตัดตรงไหนทิ้งนะคะ เราก็ลอง play ดูค่ะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะตัดนะคะ ไม่ว่าเราจะตัดทิ้งหรือว่าตัดเพื่อแยกให้เป็นไฟล์ 1 ไฟล์ 2 ไฟล์ 3 ก็ได้นะคะ ด้วยการกดที่ play ค่ะ
วันนี้เราพามากินนี่ค่ะ อาหารใต้
เมื่อเราต้องการตัดตรงช่วงไหนทิ้งนะคะ เราก็เลือกให้เฟรมนั้นๆนะคะ อยู่ตรงเส้นไทม์ไลน์ค่ะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็กดเข้าไปที่ไฟล์วิดีโอให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาค่ะเราก็กดตรงกรรไกรค่ะ ก็จะมีเมนูคำสั่งย่อยแสดงออกมาค่ะ ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน นั่นคือตัดทิ้งไปนะคะ เราก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ก็ตัดทิ้งทางด้านขวาเหมือนกัน หรือเราจะแยกที่หัวอ่านก็ได้ค่ะ และแยกและแทรกเฟรมภาพนิ่ง ถ้าเราต้องการตัดทิ้งด้านซ้ายนะคะ เราก็เลือกเมนูด้านบนค่ะ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะ ลองดูค่ะ เดี๋ยวอเล็กจะตัดให้ดูนะ ตัดทิ้งไป เห็นไหมคะ หายไปแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจอยากเอาคืนมา เราก็กดที่ undo ค่ะ มองที่ Action Bar ด้านซ้ายนะคะ เห็นตัวลูกศรกลมๆไหมคะ กดเข้าไปค่ะ ไฟล์วิดีโอที่เราตัดทิ้งไปเมื่อกี้ก็จะวิ่งกลับเข้ามาที่เดิม เห็นไหมคะ ไฟล์วิดีโอกลับเข้ามาแล้ว ก็ติ๊กถูกไปค่ะ ต่อไปเราจะมาตัดทิ้งด้านขวากันค่ะ สมมติว่าเล็กอยากจะตัดตรงนี้นะ ตัดทิ้งทั้งหมดเลยด้านขวาก็กดให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็เลือกที่กรรไกรเหมือนเดิม ก็เลือกตัดไปทางขวาของหัวอ่านค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หายไปหมดเลย ก็ติ๊กถูกไปนะคะ เปลี่ยนใจอยากเอากลับคืนมาก็กดที่ undo เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ไฟล์ก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมแล้ว มาดูคำสั่งต่อไปค่ะ กดเข้าไปให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลือกที่กรรไกรค่ะ ต่อไปก็เลือกแยกที่หัวอ่าน เพื่อที่จะแยกเป็น2ไฟล์นะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว2ไฟล์ค่ะ กดถูกไป อันนี้คือไฟล์แรกนะคะ อันนี้คือไฟล์ที่2 ในการตัดไฟล์นะคะ ยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ด้วยการกดเข้าไปให้เป็นกรอบสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็กดค้างเข้าไปค่ะ ตรงเส้นสีเหลืองนะคะ เห็นไหมจะมีบล็อกขาวๆขึ้นมา เราสามารถเลื่อนนิ้วนะคะ ยืดเข้ายืดออกได้นะคะ ยืดหดเข้ามานี่ก็เป็นการตัดส่วนท้ายออกเหมือนกัน หรือว่ายืดกลับออกไปก็ได้เหมือนกันเห็นไหมคะ ก็เหมือนกับการใช้กรรไกรเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาขยับตำแหน่งของไฟล์วิดีโอกันค่ะ อเล็กจะลองเอาไฟล์วิดีโอมาไว้ด้านหน้าสุดของพื้นหลังสีน้ำเงินนี่นะคะ อเล็กก็กดค้างเข้าไปค่ะ แล้วก็ลากลงมา ลากมาด้านหน้า ปล่อยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ ไฟล์วิดีโอเนี้ยก็มาอยู่เป็นคลิปเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วพื้นหลังก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ค่ะ กดค้าง เลื่อนลงมา ลากมา ปล่อย เราก็ทำแบบนี้ได้นะคะ เช่นกันค่ะ ไฟล์ด้านหลังสุดนะ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ถ้าไฟล์ยาวไปนะคะ เราสามารถใช้2นิ้วนี่ค่ะ คีบเข้าหากันนะคะ เห็นไหมคะ ไฟล์ก็หดสั้นเข้ามา เราก็ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราดูไม่ถนัดเราก็ยืดออกไปได้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ยืดหดได้ด้วยการใช้2นิ้วนี่แหละค่ะ คีบเข้าคีบออกนะคะ คราวนี้อเล็กอยากจะย้ายไฟล์ที่2นี่ค่ะ ไปไว้หลังสุดนะ เล็กก็ทำได้ค่ะ ด้วยการ กดค้างค่ะ แล้วก็ลากมาด้านหลัง เห็นไหมคะ แล้วเราก็ปล่อยค่ะ ปึ๊บ คราวนี้ไฟล์ที่อยู่ด้านหน้านี่นะคะ ก็มาอยู่ตรงท้ายคลิปแล้ว นี่คือการตัดไฟล์นะคะ อย่างง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ขยับตำแหน่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราต้องการมีเพลงประกอบนะคะ เราต้องเลือกตำแหน่งกันค่ะว่าเราจะให้เพลงเข้ามาตรงณจุดไหนนะคะ เราก็ให้เลื่อนเฟรมนั้นๆนะคะ ที่เราต้องการให้เพลงเริ่มต้น มาอยู่ตรงเส้นไทม์ไลน์สีแดงนี่ค่ะ สมมุติว่าอเล็กอยากให้เพลงเริ่มตรงนี้นะ อเล็กก็เอามาไว้ตรงเส้นไทม์ไลน์สีแดงช่วงนี้ แล้วก็ไปเลือก Audio ด้านบนค่ะ พอเรากดเข้ามาตรง Audio Browser นะคะ เราจะเห็นค่ะ มีคำว่าคลังเพลง เสียงเอฟเฟกต์ บันทึก เพลง อัลบั้ม ศิลปิน แนวเพลง โฟลเดอร์นะคะ มีให้เราเลือก แต่ตอนนี้เราจะเลือกเป็นคลังเพลงค่ะ เราก็กดเข้าไปตรงคลังเพลงนะคะ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าของเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำครั้งแรกนะคะ มันจะไม่มีเพลงขึ้นมาค่ะสำหรับอเล็กนะคะ เคยโหลดเพลงมาแล้วก็จะมีเพลงขึ้นมา แต่ถ้าใครโหลดมาแล้วไม่มีเพลงนะคะ มองดูด้านบนค่ะ ที่เป็นรูปร้านค้าค่ะ เราก็กดเข้าไปเลย เราก็สามารถเลือกฟังก่อนได้นะคะ แต่ถ้าเพลงไหนที่มีคำว่าพรีเมียมนั่นหมายความว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะ อาจจะเป็นการที่เราสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนหรือว่ารายปีนะคะ เราก็จะสามารถโหลดฟังก์ชันที่มีคำว่าพรีเมียมมาใช้ได้ค่ะ เรามาลองฟังกันดูก่อนเลยค่ะ เมื่อเลือกเพลงที่เราชอบใจเราลองฟังแล้วนะคะ ก็กดที่ดาวน์โหลดค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ เขาก็ติดตั้งให้เราแล้ว คราวนี้เราก็กดปิดไปได้เลย ก็มาเลื่อนหาเพลงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้อะค่ะ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในวิดีโอของเรานะคะ ตอนนี้เราก็สามารถนำเพลงที่เราดาวน์โหลดมาใช้ได้แล้วค่ะ ด้วยการกดเข้าไปนะคะ ตรงตัวเพลงนั้น แล้วก็กดตรงบวกค่ะ เพลงก็กระเด้งเข้ามาแล้วค่ะ อยู่ตรงไฟล์วิดีโอของเรานะคะ กดถูกไป ต่อไปนะคะ มาลองฟังกันดูค่ะ
น้ำซุปปลาหรือ
เพลงเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเสียงดังไปเราก็สามารถลดเสียงได้ค่ะ ด้วยการกดเข้าไปให้เป็นกรอบสีเหลืองขึ้นมานะคะ ตรงไฟล์เพลง เห็นรูปลำโพงด้านบนไหมคะ เรากดเข้าไปค่ะ เขาจะตั้งไว้ที่ 100% นะคะ เป็นมาตรฐานเราสามารถเลื่อนสไลด์นี้นะคะ ลงมาเพื่อที่จะลดเสียงหรือว่าเพิ่มเสียงขึ้นไปอีกได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ อเล็กจะลดเสียงลงมาค่ะ ด้วยการกดค้างไว้ แล้วก็เลื่อนลงมา เพื่อนๆเห็นไหมคะ เลื่อนลงมาสักประมาณ 20 ประมาณ 20 นะคะ แล้วเราก็กดถูกไปค่ะ เพื่อที่จะไปลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเสียงเพลงนั้นลดระดับลงหรือยัง จะได้ยินเสียงคนพูดดังขึ้นค่ะ ถ้าลองฟังดูแล้วเสียงเพลงยังดังอยู่นะคะ เราก็ทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ กดเข้าไปแล้วก็ไปเลื่อนเสียงเพลงลงมาอีกนะคะ เมื่อเราได้ทั้งไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็คือการ Export ออกไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ Export กันนะคะ มองด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ จะมีตัวลูกศรอยู่ กดเข้าไปค่ะ เพื่อ Export ไฟล์นี้ออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะ Export ให้มีความคมชัดในระดับไหน จะเป็น HD 720 หรือว่า 1080 1440 บางคนอาจจะถึง 4K ก็ได้นะคะสำหรับบางเครื่องสำหรับตรง frame rate นี่นะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเป็น 25 หรือว่า 30 บางเครื่องอาจจะไปถึง 60 ก็ได้นะคะ หรือมากกว่านั้น โดยมาตรฐานแล้วนะคะ เราก็จะเลือกอยู่ประมาณนี้ค่ะ 25 หรือว่า 30 นะคะ เรามาดู bitrate กันค่ะ bitrate นี่ก็คือจะทำให้ภาพนี้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถตั้งค่าได้ค่ะ บางครั้งก็ตั้งเป็นสูงสุดเลย แต่ส่วนใหญ่อเล็กจะตั้งไว้ที่ประมาณ 8 หรือว่า 7 นี่แหละค่ะ กลางๆ เรามาดูด้านล่างนะคะ เขาจะบอกเราว่า ไฟล์ที่เราทำเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เราสามารถดูได้ค่ะ เห็นไหมเขาจะบอกว่าประมาณ 46 เมกะไบต์ แล้วก็เรามีพื้นที่เนี่ยเหลือเท่าไหร่นะคะ เมื่ออ่านรายละเอียดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด Export ไปเลยค่ะ พอกด Export นะคะ เพื่อนๆดูค่ะ มีแถบสีแดงเนี่ยค่ะ วิ่งไปนะคะ ตรงนี้เราก็อย่าไปปิดหน้าจอนี้นะคะ รอให้เขาทำงานจนเสร็จเรียบร้อย Export ออกมาแล้วค่ะ กดตรง Play ค่ะ เพื่อที่จะลองเล่นดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ